ผมขอแถมอีกเรื่องได้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลังจากผมดู Shadow เสร็จอะ ผมก็ไปดูว่ามันมีหนังที่ชื่อว่า Shadow อะไรอีกบ้าง
<laughs> นี่คือคอนเซปต์การดูหนัง
ปรากฏว่าไปเจอหนังเรื่อง Shadow in the Cloud
Shadow in the Cloud
เอาอีกแล้ว
ใช่ไหมผมจำชื่อถูกป่ะ Shadow in the Cloud ว่าที่เป็นคุณโคลอี้เกรซมอเรส
โอ้โอ้ใช่
ขับเครื่องบินน่ะ
เออเรื่องนั้นเรื่องนี้น่าดูมันดูไม่ทันในโรงหนัง
ตอน
อืม
ที่มันเข้าโรงไปเมื่อสัก 2-3 เดือนก่อนน่ะ
ใช่ครับ
หนังตัวอย่างหรือว่าโปสเตอร์มันไม่น่าดูเลย
เฮ้ยหนังตัวอย่างน่าดู
ผมรู้สึกว่ามัน หนังแอคชั่นทุนต่ำ CG เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่แทนเรื่องเนี้ยผมอยากไปดูเพราะอะไรรู้ป่ะ ที่มันระเบิดกลับขึ้นมาบนเครื่องบินอีกทีหนึ่งอะ
อ๋อ
ความเวอร์ตรงนั้นอะ
มันมีช็อตที่แบบว่า ตกเครื่องบินไปแล้วอ่ะแล้วโดนยิงแล้วปุ้งกลับขึ้นมาในเครื่องบิน
อืม ใช่อันนี้คือทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้มากๆเลยอะ
อืม
เฮ้ย
อืม
ถ้าหน้าหนังมันแค่นั้นนะ มันจะเหมือนเซตเหมือนว่าเป็นหนังที่แบบแอคชั่นบ้าบอหลุดโลกใช่ไหม
อืม
อืม
มันมีฉากพวกนั้นจริงเว้ย แต่คุณแจ็คจริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้มันคือไอ้หนัง one location movie เว้ย
โอ้อยู่บนเรือเครื่องบินอย่างเดียว
อื ม
คือมันเป็นเหมือนไอ้หนังประเภทที่ว่าอยู่ในโลงศพเท่านั้นอยู่ในรถ
โอ้
อือๆๆ
เท่านั้น
โอ้
อยู่ใน
อือๆ
อะไรนะไอ้เรื่องล่าสุดอะ
มินอีออกซิเจน
ออกซิเจนอะตู้ medical เท่านั้นอย่างเงี้ย
อื มๆ
อืม
อันเนี้ย
อืม
อยู่ในเครื่องบินเท่านั้น
อ่ะ
แล้ว
อืม
สักประมาณแบบ40กว่านาทีอะอยู่ในห้องยิงปืนของเครื่องบินเท่านั้น
โอ
แล้วกล้องไม่ถ่ายอะไรเลยนอกจากหน้านางเอก
้ เฮ้ย
อืม
ผมว่าคือถ้านางเอกคือโคเอโกสไอโคเอเกสมอเรสอะ
เออ
แล้ว40 นาทีเห็นแต่หน้านางเอกเนี่ย เอาไป6 คะแนนแล้วนะ
ใช่แล้วน้องเขาเล่นดีมาก
อืม
เขาได้โชว์ acting เลยแหละเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเขาเล่นแบบแสดงอารมณ์อยู่คนเดียวอยู่ในห้องแคบๆอ่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วมี element ของแบบความเหนือธรรมชาติความสัตว์ประหลาดความสงคราม
อืม
อืม
ความแบบตื่นเต้นสารพัดรูปแบบ
อืม
ที่แบบค่อยๆเผยออกมาแบบอยู่ดีแบบ
อืม
element ความแบบ ไม่ธรรมดามันค่อยๆเผยออกมาทีนิดว่าสถานการณ์ตกลงมันคือยังไงกันแน่วะ
อืม อืม
เข้มข้นขึ้นอีกกดดันขึ้นอีกเข้มข้นขึ้นอีกแล้วสุดท้ายแอคชั่นระเบิดระเบ้อปุ้มป้ามปุ้ม้ป้าม
โอ อยากดู
อืม
โคตรมัน
อันนี้คือแบบเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์คืออยากดูคือ ในช่วงเวลาที่เราเครียดงานเยอะหรืออะไรพวกเนี้ยไอ้หนังแบบนี้คือหนังที่เยียวยาจิตใจ
อืม
แต่มันไม่ใช่หนังไร้สมองขนาดนั้นนะมันเหมือน
อืม
ต้องติดตามว่ามันไม่เฉลยพล็อตตรงไปตรงมา
คือเขียนบทมาดี
ใช่
เล่าเรื่องดีอืม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็คือเป็นหนังที่ ไม่ได้มีความซีเรียสนะ
อืม
เป็นแบบเอามันแหละ
อืม
อืม
แต่ว่ามันชั้นเชิงมันดีผมว่า
อ่า
ชอบ
ครับ
Shadow in the Cloud เซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกไม่ได้อยากดูเลย
อืม
แต่ไปเห็นรีวิว เฮ้ย เปอร์เซ็นต์มันเยอะจังวะใน Rotten น่ะ
อืม
ไม่รู้แบบเป็น 100% หรือเปล่าหรืออะไรยัง
อืม
อืม
ไงหรืออาจจะมีคนรีวิวแค่ 3คนหรือ
อืมครับ
อืม
<laughs> ก็เลยหนังฟอร์มเล็กที่นอกกระแสแล้วก็พลาดไปนะฮะได้มาดู
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์ชอบ
ครับ
ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์คอยาว